สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Bus Attack ครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับเป็นการเอาชีวิตรอดจากฝูงมนุษย์ต่างดาวที่มาจากนอกโลกครับทุกคน ซึ่งได้ทำการบุกเข้ามาโลกเฮาและทำลายบ้านเมืองเฮาจนพังพินาศ และในครั้งนี้ครับทุกคนเฮาอยู่ในบังเกอร์ที่แสนที่สิปลอดภัย สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดเลยคือ ออกไปท้าทายเหล่าเอเลี่ยนที่อยู่นอกโลกที่มาทำลายบ้านเฮาแล้วก็สู้เพื่อดาวบ้านเกิดของเฮาครับ ในครั้งนี้นะครับเรามาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า การที่เฮาสิไปสู้กับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเฮาสิรอดหรือเฮาสิร่วงกันนะครับเนาะซึ่งก่อนที่สิไปครับมองนี้ครับทุกคนก็จะเป็นแผนผังนะครับเนาะว่า เฮาสิมีวิธีการกำจัดพวกเอเลี่ยนจั่งใดนะครับเนาะก็จะเป็นวิธีการแผนผังบอกเลย อันนี้ก็คือบังเกอร์เฮาอยู่จุดนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าปืนใหญ่ป้องกันเมืองนะครับเนาะแล้วก็บริเวณแผนที่เนี่ยเป็นแผนที่เมืองเฮาครับทุกคน ส่วนมนุษย์ต่างดาวสิบุกมาจากทางทิศเหนือครับทุกคน นายต้องระวังตัวให้ดีนะ ศึกครั้งนี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน โอ้โหศึกบางระจันเหรอพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ศึกบางระจันนี่มันศึกอวกาศศึกระหว่างดวงดาว เออ แล้วก็ฟังทางในนี้ครับคนก็จะเป็นหมองรับรางวัลนะครับเนาะต่างๆนานาที่เฮาได้มาครับทุกคนโอ้โหแหลกเหลือเกินนะเนี่ย ส่วนฝั่งนั้นครับก็จะเป็นพวกอ่าเขาเอิ้นว่าอย่างว่า ปลดล็อกกระสุนนะฮะทุกคนแล้วก็มีปืนหลากหลายชนิดให้เฮาเลือกเลยครับบ่ว่าจะเป็นปืนนั่นปืนนี่นะครับแล้วก็กระสุนเฮาก็ต้องเลือกตาม เอ่อชนิดของปืนนะครับเนาะอย่างเช่นกระสุนเนี่ย เขามันต้องคู่กับปืนชนิดแรกฝั่งนี้ครับเฮาก็สามารถ เอ่อซื้อนำกันใส่ได้เลยนะครับเนาะโอเคก็สิมีกล่องข้อความขาเข้าเข้ามาพร้อมเนาะครับเนาะว่ามันมีข้อความหยังเด้งเข้ามาแหน่นะครับเนาะอ่ารถถังเมกาได้ทิ้งโล่ของมันและทำรังเพิ่มและกำลังเพิ่มพลังให้กับอาวุธของมันเปิดไฟ โอเคงั้นเราจะรอแล้วล่ะปืนพกของเรา <laughs> ทุกคนปืนเนี่ยที่บอกว่าเป็นปืนที่กากมากๆเลยครับทุกคนนะมาเบิ่งกันเลยดีกว่าครั้งนี้เฮาสิว่าซื้อปืนทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสิเอาปืนอากาศให้แหละไปสู้กับมนุษย์ต่างดาวครับข้างเทิงครับที่เห็นสีสีเขียวๆนะครับเนาะก็คือสุขภาพของเมืองว่าเมืองเฮาเนี่ยเสียหายไปจากเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนาะโอเคจะรอแล้วล่ะไปลุยกันเลย โอ้มาสิมนุษย์ต่างดาว เราเจอมนุษย์แล้วนี่มนุษย์เป็นกันนะโอ้โห แล้วจะเอาไว้ออกมายิงเราก็ช้ำๆแหลกด้วยแหลกด้วย ตรงนี้ครับเป็นจุดเล็งครับทุกคนจุดเล็งนะฮะว่าเราจะยิงตัวไหนกันนี้ ตัวนี้แล้วกันโอ้โหมันเห็น อย่าว่าฉันไม่เห็นนะเออยังไม่ได้ยิงเลย โอเครออะไรละปืนพกไปก่อนเลยครับผม แม่เขาไม่ได้ยิงเลยครับทุกคน อุ้ยทุกคนมันออกจากเล็งบ่ได้อ่ะตายหาละ ไปกันจุดนี้แหละ อืม เอาละมาดูกันเลยว่าครั้งนี้เขาสิรอดไปได้บ่ โอ้มันมาแบบช้ำๆครับทุกคน เออ ขั้นแรกก็ต้องขออภัยนำเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสเปคของโทรศัพท์พร้อม มันตรงนั้นยิงยิงอย่าว่าฉันไม่เห็นนะ บุกมนุษย์โลกเราจะทำลายบ้านมันและยึดครองโลกไม่มีทางดาวใครใครก็รักดาวใครก็หวงยิงยิงอืมดูมันทำลายบ้านเมืองเราพังหมดแล้วนะทุกคนนะตอนนี้บริการแล้วแอบไปอยู่ในโกดังของอันนี้ก่อนครับทุกคน คิดจะแอบอย่างนั้นหรือคิดว่าสิ่งก่อสร้างแปลกๆคุณจะสามารถ กักเก็บความปลอดภัยโอ้โห โอ้ พังหมดเลยอีตายหาละ ไม่ว่าสิ่งก่อสร้างแบบไหนพวกเราก็พังได้หมดนะเพราะว่าเรามีแสงเลเซอร์งั้นเหรือ แสงเลเซอร์ยิงยิงยิงอีกโอ้ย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 เอ้ยแกยิงฉันทำไมอืมยิงไปรัวๆแล้วครับผมโอ้โหปืนเท่านี้โอ้กระทันแม้แต่นิดเดียวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน เข้าไปในบ้านหลังนี้ครับทุกคนหวังว่าบ้านหลังนี้จะปลอดภัยอือหือปลอดภัยแน่นะวีดูกระจกแตกหมดแล้ว นี่ทุกคนมันค่อนข้างจะแหลกนะฮะทุกคนนะ รู้สึกว่ามนุษย์ต่างดาวตานี่ครับทุกคนมันสิบ่ค่อยทำลายเมืองเสียหายปานใดแต่ว่าก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพของเมือง โอ้มันช่างอะไรที่มันน่ากลัวมาก คนมันเห็นแล้วเนี่ย โอ้ คิดจะดีอย่างนั้นเลย มันยิงเราแบบช้ำๆทุกคนแอบตึกก้อนหวังว่าตึกดีช่วยเราได้ไหม ยิงยิงตรงนี้แหละยิงโอ้โหยิงกันโอ้ดูเลือดเราคือ เรียบร้อยตาย วู้ เฮ้ยศึกครั้งนี้นายอย่ายอมแพ้มันนะนายต้องสู้ให้ได้ ถ้านายสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโลกของเราเนี่ย จะตกเป็นอาณานิคมของมันจริงหรือ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยิ่งคำว่าฮอตพีได้จี ทุกคนขอลดเสียงแป๊บนึงนะฮะ รู้สึกว่าเสียงสิอันนั้นนิดนึงนะทุกคนนะดังเกินไป โอเคงั้นไปลุยกันเลย เตรียมปืนให้พร้อม พร้อมรบกับเราเอเลี่ยน โอ้โหมันยิงบ้านเราตายหมดเลยทุกคน ยิงหรือยิงหรือยิงหรือนี่นี่เอาไง ตอนนี้เดี๋ยวเด้อผมสิลองหาวิธีการ ที่สี่ ใส่เอ่อเขาเรียกว่าไงวะ เห็นเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับทุกคนเพราะว่ามุมมองนี้มันเบิ่งยาก มาผมนั่งขับเทิงตึกครับรู้สึกว่าขับเทิงตึก มันที่ทำลายไปเบิดเลยโอ้โหโอ้โหคือ โอ้ตกตึกตาย ทุกคนไปฟังนี้ครับ ฟังนี้ที่เป็นมองปฐมพยาบาลของทหารครับทุกคน แต่ว่าก็บ่รอดจากเงื้อมมือมนุษย์ต่างดาวเขา โอเคภายในนี้มีอย่างวะ ดูตรงเมืองดิ คือมันแหลกมาก เปิดได้ไหมมันคืออะไรข้างในอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นกระสุนหรือเปล่าอีหลีทุกคนกระสุน เขาต้องซื้อเลยอ่ะตรงก็ยังไง เป็นกระสุนธรรมดาทุกคน เอ้ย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 เพื่อเพื่อโอ้ยไม่เก็บกระสุนเลยพี่ ยิงอะไรกันนักกันนะยิงอะไรกันนักกันนะอือเอาไงเอาไงเอ้ย รู้สึกว่าตานี่มันสิแบบ ลมเข้าแบบฉ่ำๆครับทุกคนมันยิงบ่ได้ทุกคนเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระสุนเข้าเหมือนนะ เอาแล้วเอาแล้ว นี่ดีครับทุกคนฐานทัพลับของมันซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆอ่ะ โอเคครับตอนนี้สุขภาพของเมืองเหลืออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เอาละมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิรอดหรือเฮาสิร่วง จากที่เฮาเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮาสิร่วงนะ ดูมันทำลายบ้านเรา พังหมดเลย ไม่ยอมกระสุนก็ไม่มี ตายหมดเลยดูกระสุนเรา มันพังบ้านเราไปหมดเลยนะฮะทุกคนนะเราต้องไปเก็บกระสุนฝั่งนี้ก่อนครับทุกคน นี่ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้อ่าเก็บตรงนี้ก่อนเลย ว้าขอด่วนขอเดือดกี้เร็ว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 มา มาเร็วเร็วโอ้แหลกมาก เก็บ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  เก็บโอเคครับทุกคนกระสุนเข้าครบเรียบร้อยแล้วมาลุยกันเลย เป็นกระสุนธรรมดาครับ ตอนนี้โอ้โหสุขภาพเมืองของเราเหลือที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยกองเข้าพาเข้า โอ้ โอ้โหขอความก่อสร้างจะเหลือเกินโอ้ไม่เมืองสูญหายถอยกลับที่บังเกอร์คุณสามารถทำมันก่อนให้คุณอย่าจะระเบิด แสดงว่ามันจะระเบิดบ้านเฮาหมดแล้วครับทุกคนเฮาต้องกลับไปที่บังเกอร์ของเฮาก่อน สวยละสวยละกลับไปที่บังเกอร์โอ้โหมันยิงถล่มเข้ามาเร็วๆไอ้รีบเข้ามาเร็ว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 อือ โอเคเขาบ้างในบังเกอร์ครับโอ้โหรู้สึกว่าตานี่เฮาสิบ่สามารถสู้เอเลี่ยนได้ครับทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่า เบิ่งจากปืนเอา ปืนกากมากทุกคนคือ